Can I get a ฮ๊อยย้ะ? ฮ๊อยย้ะ
คนไทยเนี่ยทรมานสัตว์ใช่ลิงเก็บมะพร้าว อย่าให้ฝรั่งรู้นะ ว่าเราทรมานสัตว์มากกว่านี้เยอะแยะเลย เขาบอกว่าหนึ่งเนี่ยใช้กระต่ายขูดมะพร้าว แล้วก็ยังใช้กบเหลาดินสอ ใช้แพนด้าส่งอาหารอีก มีหนำซ้ำยังใช้เสือนกอินทรีช้างเนี่ยเทปูน กินเบียร์ม้า กินเบียร์เสือ กินเบียร์ช้าง แล้วยังเอาแพะมารับบาป แต่ฝรั่งที่ตกใจมากๆเลยนะครับ อย่าไปบอกเขานะว่า คนไทยเนี่ยจับเสือ สิบเอ็ด ตัวมาดองเหล้าในขวดเดียวกันด้วย แล้วใช้หนูเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข และใหญ่กว่านั้นอย่าไปบอกใคร ใช้จุดจุดจุดเป็นนายก
เราก็บอกเรื่อยๆ ว่าไม่สวยหรอกพี่ แต่อีนี่มันแซ่บ <laughs> ว่างสักนิดหนึ่งมาลองขอเวลาแค่สามนาทีค่ะ แล้วถ้าเธอไม่รักฉัน ก็แสดงว่าเธอไม่รักฉันก็ตามนั้น
อยู่หน้าบ้านเลย มันค่ำแล้วนะตอนอัดคลิปประมาณเกือบจะห้าโมงเย็นแล้วค่ะ อันก็บ้านตารักกับน้าช่วยค่ะก็ไพ่เจ๊ไปสับมันบ่มืออื่นสิพาไปเก็บอันมืออื่นสิพาไปเก็บอัน แก้วมังกรเด้อแก้วมังกรกับอัน ถั่วพูที่ที่ปลูกใหม่ Hi <laughs> You wanna come to enjoy with my video clip? <laughs> เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน say hello อายเหรอ ไม่อายหรอก <laughs>
ตอนสักห้าหกขวบอะหลังบ้านมันเป็นบ้านคนจีนแล้วแบบแถวพันนกอะเนาะมันเป็นลาดไปเป็นพื้นไม้ แล้วเราถือส้มมันกลิ้งเราบอกว่าหยุด เดินไปดูมันหยุด
อะไรหยุด
ส้มหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
อ้าวก็ไม่จะเป็นไร
แบบมันหยุดเองอะ
ไม่มันกลิ้งกลิ้งอยู่พอสั่งหยุด
มัน หล่นนะ
พอ
แล้วมันกำลังจะหล่นน้ำอ่ะ
เออ
พอเราบอกให้หยุดมันหยุด อันนั้นเป็นความทรงจำตอนเด็กว่า
แล้วก็เชื่อเลยว่าตัวเอง
ฉันโดนงูรัด
ละมาละมาละไม่ว่างจริงๆมาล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 ามีคำนี้ต้องใช้ใจก็มีจะเบอร์ฟ้าแค่คุณลาหากันไปเลยอามารู้ไม่รู้อะไรตั้งแต่ ได้รับไหมข้อควา
เพราะนะ
ม เอาว่างไหมสักนาทีเธอหากันเนี่ยหนูหนูต้องไปฝึกให้มาได้อย่างนี้ก่อนอ่ะลองมามา
เย่อะ ไม่ว่างจริงๆก็รู้
แค่หมอ
มีคนอื่นต่อสายเธอทั้งคืนก็เธอดัง ฟังของความหาย ไปเลย มา